การบันทึกรายการค้าของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชี ดังนี้ เราก็จะเลือกหัวข้อย่อยที่ สี่ นะคะ โอนปิดมูลค่าสินสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็กด Workflow ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างบันทึกรายวันนะคะ สาขา ศูนย์ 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 สำนักงานใหญ่ สมุดรายวัน ก็จะเลือกสมุดรายวันทั่วไปนะคะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ แล้วเราก็จะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงวันที่ลงบัญชีนะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม ปี ห้าแปด ค่ะ แล้วเราก็มาตรงช่องไทยนะคะ ให้เลือกให้กดตัว C ค่ะ แล้วระบบก็จะรันหน้าต่าง กรุณาใส่เดือนนะคะ เราก็จะเลือกเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้างนะคะ ให้กดปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้นะคะ ให้กด yes ค่ะ
ได้
แล้วกด Escape ออกเลยค่ะ แล้วเราก็จะเสร็จสิ้นรายการเพียงแค่นี้ค่ะ
โมง